สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอองค์ความรู้งานมรดกศิลปวัฒนธรรมของกรมศิลปากร การเล่าเรื่องศิลปวัฒนธรรมประเพณีประวัติศาสตร์ ผ่านนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญของกรมศิลปากรสู่สาธารณชนค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ รายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์จะขอนำเสนอในตอน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมค่ะ โดยจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปซาบซึ้งกับพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทางด้านวรรณกรรมว่ามีอย่างไรบ้าง รวมไปถึงวรรณกรรมที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ที่เป็นที่รู้จักมาจนถึงปัจจุบันว่ามีเรื่องใดบ้างค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติค่ะจากคุณดาวรัตน์ชูทรัพย์ นักอักษรศาสตร์เชี่ยวชาญ ภาษาและวรรณกรรม และคุณประเมศ อภัยฤทธิรงค์ค่ะ นักอักษรศาสตร์ปฏิบัติการจากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ มาเป็นผู้ให้ความรู้ในครั้งนี้นะคะ โดยมีดิฉันกมลชนกพรภาสกร นักวิชาการโสตทัศนศึกษากลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จะเอ่อวันนี้เอ่อน้องปรเมศก็จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ
ค่ะ
เอ่อพูดคุยกับท่านผู้เชี่ยวชาญค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผมอ่าในโอกาสที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ ซึ่งองค์การยูเนสโกนะครับยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมนะครับ จากที่ท่านนอกจากที่พระองค์จะทรงเป็นกวีแล้วนะครับ ในสมัยของพระองค์ยังทรงยกย่องนะครับสนับสนุนกวีหลายๆท่านนะครับ ให้ยุคสมัยนั้นถือว่าเป็นยุคทองของกวีเลยทีเดียวนะครับอ่าในโอกาสถัดไปนะครับจะต้องขอเรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญครับ ช่วยเล่าพระราชประวัติของท่านให้หน่อยครับว่าอ่าท่านมีพระราชประวัติอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องปรเมศแล้วก็น้องกมลชนกนะคะ
ค่ะ
คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เอ่อ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเสด็จพระราชสมภพตามที่น้องบอกไปวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ของทุกปีก็จะเป็นวันเสด็จพระราชสมภพแล้วเราก็ถือว่าเป็นวันศิลปินแห่งชาติด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าดูในปีพศขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง ในเอกสารเก่าๆเนี่ยบางปี เอ่อ บางฉบับจะบอกว่าเกิดปีพอ เอ่อ เสด็จพระราชสมภพปี สองพันห้าร้อยสิบ เอ้ย สองพันสามร้อยสิบ บางฉบับบอกว่า สามพัน สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นะคะ อันนี้เป็นเพราะว่า เอ่อ เขาดูว่า ฉบับไหนเนี่ยจะถือเอาวันขึ้นศักราชเนี่ยปีไหนคือสมัยก่อนเนี่ย การขึ้นปีใหม่เนี่ยจะขึ้นสงกรานต์เพราะฉะนั้นก็จะต้องนับเป็น สองพันสามร้อยสิบ แต่ถ้าบางฉบับถือเอาปีใหม่เนี่ยขึ้นแบบสากลนะคะขึ้นมกราคมก็จะเสด็จพระราชสมภพ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นะคะทีนี้ถ้าไปดูเจอเอกสารเนี่ยก็ให้เข้าใจตามนี้นะคะเอ่อเมื่อเสด็จพระราชสมภพแล้วเนี่ยตอนนั้น เอ่อทรงเสด็จพระราชสมภพขณะที่สมเด็จพระบรมราชชนกนะคะรัชกาลที่หนึ่งทรงดำรงพระยศเป็นหลวงยกบัตรนะคะเมืองราชบุรีทีนี้ เอ่อหลังจากนั้นดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าอิสระสุนทรใช่ไหมคะและเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงเฉลิมยังยังไม่ได้เฉลิมพระนามตอนนั้นยังไม่มีพิธีบรมราชาภิเษกจะทรงพระนามว่า เอ่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรสถานเอ่อสถานมงคลนะคะแล้วจนเมื่อเอ่อเข้าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้วจึงเฉลิมพระนามเป็นเอ่อตามพระนามของสมเด็จพระบรมราชชนกตรงทุกคำนะคะถ้าใครอยากทราบชื่อเนี่ยให้ไปดูในเอกสารเพราะว่าพระนามเนี่ยจะยาวมากนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในสมัยนั้นนี่จะยังไม่มีธรรมเนียมที่จะ เฉลิมพระนามพระมหากษัตริย์ให้แตกต่างกันจนมาถึงสมัยรัชกาลที่สามก็จะมีเกร็ดที่เล่าเล่ากันมาคิดว่าน้องน่าจะเคยได้ยินที่บอกว่า ราษฎรเนี่ยจะเรียกรัชกาลที่หนึ่งว่าแผ่นดินต้น
ต้นค่ะ
นะคะ เรียกรัชกาลที่สองว่าแผ่นดิน
แผ่นดินกลาง
เป็นกลาง
กลาง พอมาถึงรัชกาลของพระองค์เองเนี่ยก็ทรงรู้สึกว่าไม่ไม่เหมาะว่าว่าจะเรียกว่าอย่างไรจึงสถาปนาพระพุทธรูปฉลองพระองค์ขึ้นสองพระองค์นะคะก็คือองค์แรกเนี่ยคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ค่ะ
ค่ะองค์ที่สองคือพระพุทธรูปสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะปัจจุบันนี้จะอยู่ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ โดยเมื่อสถาปนาพุทธรูปฉลองพระองค์แล้วเนี่ยก็ส่งให้ เอ่อเรียกพระนามขนานพระนามของพระมหากษัตริย์สองสองแผ่นดินที่ผ่านมาเนี่ยตามนามของพระพุทธรูปนะคะแต่ว่าพระนามตอนแรกเนี่ยที่รัชกาลที่สามท่านถวายเนี่ยชื่อ เอ่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าสุลาลัยนะคะจนมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่จึงให้เปลี่ยนพระนามเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะอันนี้ก็จะเป็นพระราชประวัติสังเขปนะคะแล้วอย่างที่น้องบอกว่ายุคนี้จะเป็นยุคของยุคทองของวรรณคดี
ค่ะ
ครับ
จนมีคำกล่าวว่าใครเป็นกวีก็โปรดนะคะส่วนหนึ่งที่เป็นยุคทองของวรรณคดีเนี่ยนอกจากที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นกวีเองแล้วทรงอุปถัมภ์กวีนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยสงบสงบลงจากภัยศึกสงครามเนี่ยเบาบางลงนะคะเศรษฐกิจก็ดีขึ้นจึงทำให้ด้านการกวีเนี่ยรุ่งเรืองขึ้นค่ะ
ครับอ่าหากจะดูจากพระราชประวัติที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้เล่าไปแล้ว น่าจะเห็นว่าท่านเป็นคนกรุงเก่าใช่ไหมครับ
เอ่อเป็นรอยต่อของกรุงเก่าเพราะว่าท่านเสด็จพระราชสมภพเนี่ยปีที่เสียกรุง สองพันสามร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าท่านมาเสด็จพระราชสมภพที่กรุงธนบุรีนะคะแต่ว่าในพระราชประวัติเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีบันทึกไว้เลยว่าเมื่อทรงเจริญพระชนษาเนี่ยได้โดยเสด็จออกราชการสงครามกับ สมเด็จพระราชบิดาเนี่ยทุกครั้งเมื่อเมื่อทรงเจริญพระวัยนะคะค่ะ
ครับอ่าเราจะมากล่าวถึงอ่าพระราชนิพนธ์เรื่องเด่นๆของท่านบ้างนะครับ ซึ่งพระราชนิพนธ์เรื่องที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าอ่าสมเด็จพระอ่าบรมราชชนกของท่านคือรัชกาลที่หนึ่งก็ได้แต่งอิเหนาไว้ด้วย ส่วนท่านก็ได้ทำ อ่าพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
จะ
อ่ะน้องพลอย
<laughs> จะมีรูปแบบการพระราชนิพนธ์แตกต่างกันอย่างไรครับ
ค่ะเอ่อเรื่องอิเหนาเนี่ยถ้าใครได้เรียนวรรณคดีคือเราก็จะได้เรียนกันตอนอยู่มัธยมนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็จะบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะที่มีเจ้าฟ้ามงกุฎเจ้าฟ้ากุณฑลนะคะได้ฟังจากนางข้าหลวงนะคะมาลายูที่มาถวายงานแล้วก็จะแต่งเอ่อพระราชนิเอ่อพระนิพนธ์ดาหลังองค์หนึ่งพระนิพนธ์เอ่อพระนิพนธ์อิเหนาองค์หนึ่งนะคะแต่พอถึงตอนศึกสงครามเนี่ยตอนเสียกรุง
อยุธยา ค่ะ อ๋อ
ต้นฉบับเนี่ยก็ถือว่ากระจัดพลัดพรายไป มีบันทึกของพระนิพนธ์ของกรมพระยาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบอกว่า พระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไปได้ต้นฉบับมาจากเมืองนครศรีธรรมราช นะคะ
อืม
อืม
ก็แต่ว่าได้มาเนี่ย ทำให้พระองค์เนี่ยมาพระราชนิพนธ์ขึ้นใหม่นะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแต่ว่าได้มาทั้งหมดเจ็ดตอนแต่เมื่อทรงศึกษาดูกระบวนกรแล้วเนี่ย เข้าใจว่านะคะตอนแรกเนี่ยจะเป็นสำนวนกรุงเก่าอีกหกตอนหลังเนี่ยจึงเป็นตอนที่พระราชนิพนธ์ขึ้นใหม่นะคะ พอมาถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงเห็นว่า กระบวนกรนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ต่อกันนะคะเพราะมีแค่นี้จึงได้ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นจนสมสมบูรณ์ทั้งทั้งเรื่องนะคะและ
ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นพระราชนิพนธ์ที่ทรงพระราชนิพนธ์เนี่ย พระองค์เดียวนะคะคือถ้ามีผู้ที่ร่วม พระนิพนธ์หรือว่ากวีในราชสำนักช่วยแต่งด้วยเนี่ยจะมีบันทึกว่าใครช่วยแต่งอะไรอย่างไรบ้างแต่ว่าเล่มนี้พระนิพนธ์เรื่องนี้ไม่มีบันทึกนะคะก็เข้าใจว่า ทรงพระนิพนธ์เนี่ยเพียงพระองค์เดียวแล้วมีมีเอกสารระบุว่าตอนเช้าออกว่าราชการช่วงบ่าย พระราชนิพนธ์อิเหนารามเกียรติ์นะคะคือบันทึกไว้ในในราชกิจรายวันค่ะ
ครับอ่ หากเรากล่าวถึงวรรณคดีสโมสรนะครับวรรณคดีสโมสรก็ยกย่องเรื่องอิเหนาเป็นยอดแห่งกลอนบทละครรำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอ่าในความเป็นบทละครรำของอิเหนาอะครับท่านปรุงบทให้สามารถรำได้งดงามอย่างไรบ้างครับ
ค่ะเอ่อคือบทละครรำเนี่ยมันจะต่างจากบทละครที่เอ่อสำหรับอ่านนะคะ อย่างสมมุติรามเกียรติ์ของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท้ายเรื่องเนี่ยท่านจะพระราชนิพนธ์อธิบายไว้เลยว่าอ่านร้องรำเกษม คือเอ่อรามเกียรติ์รหนึ่งเนี่ยอ่านก็ได้รำก็ได้ร้องก็ได้ แต่ว่าถ้าได้ทั้งสามอย่างเนี่ยบางทีมันจะไม่ไม่ถึงที่สุดแต่ว่าในรายละเอียดแล้วก็ในประวัติเอ่อตำนานเรื่องอีเหนานะคะพระราชนิพนธ์เรื่องอีเหนาเนี่ยจะบอกถึงเอ่อวิธีการพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนะคะว่าเมื่อพระราชนิพนธ์บทละครเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพระราชทานออกไปให้เอ่อที่วังของเอ่อเจ้าฟ้ากรมพระสัมพันธวงศ์เธอนะคะกรมพระเอ่อ กรมหลวงเอ่อพิทักษ์มนตรีนะคะซึ่งจะเป็นครูละครสมัยนั้นนะคะให้ทดลองรำดูนะคะก็จะมีเรื่องเล่าว่าเอ่อท่านก็จะเอาพระฉายพระฉายคือกระจกเนี่ยบานใหญ่ๆมาตั้งเหมือนที่เดี๋ยวนี้เวลา
อ๋อเหมือนห้องซ้อมรำค่ะค่ะ
เอ่อสถาบันบัณฑิตนาฏศิลป์ค่ะสอนรำจะมีกระจกนะคะท่านก็จะรำดูนะคะอ่าลองร้องลองร้องลองเล่นดนตรีแล้วก็รำดูจนได้ท่ารำลงตัวนะคะท่านก็จะถ่ายทอดท่ารำนั้นให้กับเอ่อเอ่อนางละครนะคะในในในวังของท่านเนี่ยแล้วให้นางละครนั้นไปถ่ายทอดไปสอนต่อในในวังนะคะเอ่อเมื่อเมื่อสอนต่อในในวังเสร็จแล้วในเอ่อก็นางละครที่ได้รับการต่อท่ารำเนี่ยก็จะไปรำถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งตอนนั้นจะเป็นเจ้าฟ้ากรมขุนอิสระมนตรีนะคะก็อิสระสินธรประทานโทษค่ะเอ่อพอท่านทอดพระเนตรเนี่ยท่านก็จะแก้ไปแก้ท่ารำแก้บทกลอนนะคะจนลงตัวที่สุดมีบันทึกไว้ว่าบางทีเนี่ยแก้คือรำแล้วก็แก้รำแล้วก็แก้จนนางรำเนี่ยขาอ่อนหมดแรงก็มีนะคะคือจนจนสวยคือแล้วถ้าเราอ่านประวัติของสุนทรภู่นะคะเราจะเห็นมีมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พูดถึงว่าการพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านเนี่ยที่แก้คำกลอนให้เหมาะกับท่ารำแก้ท่ารำให้เหมาะกับบทกลอนนะคะอย่างตอนเอ่อหนุมานถวายแหวนอันนี้ไม่ใช่อีเหนาจะเป็นเป็นรามเกียรติ์ที่เอ่อนางสีดาผูกคอตายนะคะตอนนั้นบทกลอนจะยาวนะคะหกคำกลอนเอ่อก็มีพระราชดำริว่ากว่านางสีดาเนี่ยกว่าหนุมานไปช่วยได้นางสีดาขาดใจตายไปแล้วนึกภาพแบบว่ารามเออเออเออจะ
ค่ะ
เชือกก็ห้อยอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแก้อย่างไรตอนนั้นก็จะมีประวัติของสุนทรภู่ว่าเออเอาผ้าผูกพันกระสันรัดเกี่ยวกระวัดกับกิ่งอโศกใหญ่ชายหนึ่งผูกศออรไทยแล้วทอดองค์ลงไปจะให้ตายเมื่อเอ่อบัดนั้นวายุบุตรแก้ได้ดังใจหมายก็คือแป๊บเดียวแก้ได้เลยก็โปรดว่าเออกระบวนการดีนี่อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการที่ทรงพระราชนิพนธ์ให้เอ่อบทละครเรื่องอีเหนาเนี่ยเหมาะกับกระบวนรำอีกส่วนหนึ่งที่ที่จับใจก็คือ คือเรื่องเนี้ยเพลงเพลงหน้าพาทย์ก็เหมาะนะคะ บทกลอนก็ไพเราะ ตัวละครเนี่ยมีบันทึกว่าตัวละครงาม คือคัดเลือกตัวละครที่มีรูปร่างที่ดี มีทักษะเป็นผู้มีเอ่อมีมีเชื้อสายนะคะ มีมีทักษะในการรำด้วย แล้วก็มีใจด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็งดงามนะคะ และสิ่งที่สอดแทรกเข้าไปเนี่ย คือถ้าบางตอนเนี่ยสามารถแทรกระบำนะคะ แทรกเอ่อสิ่งต่างๆเข้าไปเนี่ย ก็จะทรงแทรกเข้าไปทำให้ละครเรื่องนี้สมบูรณ์ดูเพลินนะคะ แล้วก็แม้ว่าอีเหนาเนี่ยจะเป็นวรรณคดีที่มาจากชวานะคะ แต่ว่าทรงแต่งองค์ทรงเครื่องปรุงจนเป็นไทยนะคะ บทบรรยายบ้านเมืองเนี่ยในในอีเหนาเนี่ยไม่ใช่เมืองชวานะคะ
ค่ะ
เป็นกรุงเทพมหานครตอนนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะมีการปรับอือฮึค่ะ
นะคะ ถูกไหมคะกรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพมหานคร
ค่ะ ตอนนั้นก็คืออย่างเช่นสะพานช้างทางข้ามคชสาร ก่ออิฐปูกระดานแน่นหนาเอ่อคลองหลอดแลลิ่วสุดตา น้ำลงคงคาไม่ขอดเคือง ก็คือคลองหลอดของของของเอ่อ
ของคูเมืองค่ะอือฮึ
กรุงรัตนโกสินทร์ตอนนั้นที่จะมีใช้ท่อนซุงเนี่ยมาปูเป็นสะพานที่ช้างที่ล่องเรือมาจากหัวเมืองเนี่ยมาขึ้น แล้วก็จะเดินเลียบสะพานช้างลงสีสะพานช้างลงสีเนี่ยไปวังใครวังมัน
อ๋อเป็นที่มา
ก็จะเป็นคำบรรยายในนั้นเนี่ยทำให้เราเห็นสภาพกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอีเหนาด้วยสำหรับคนที่อาจจะบอกว่าฉันไม่ชอบดูละครรามแต่ว่าอ่านเนี่ยเราก็ได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ แต่เราก็จะเห็นว่าหลายคนก็จะบอกว่าพฤติกรรมของตัวละคร อย่างตัวอิเหนาเองเนี่ยก็เป็นคนแปลกๆในบางอย่าง
อือฮึ
นะครับ บางทีก็ไป อ่า ตอนแรกก็บอกว่าจะไปหาบุษบา สักพักหนึ่งก็ไม่เอาเสียแล้ว
อือฮึ
ไปเอาคนอื่น จนบางคนบอกว่าอิเหนาน่าเผาทิ้ง ท่านรู้สึกยังไงครับ
<chuckles> โอ้โฮมีแบบว่าค่ะ
ก็คืออันนี้ต้องมองมองว่าเวลาเราจะมองหนังสือเล่มหนึ่งมองวรรณคดีเล่มหนึ่งเนี่ยเราต้องมองด้วยสายตาของคนยุคนั้นอย่าเอาปัจจุบันไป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 จับนะคะถ้าจากเอ่ออีเหนานะคะหรือว่านิทานปัญญีของชวาเนี่ยเอ่อของเขาเนี่ยมีชายามีมเหสีห้าคนก็ตามที่เราถอดมาเลยนะคะปไหมสุหรีมะเดวีมะโตลิกูเหมาหลางหงีใช่ไหมคะก็ถอดตามนั้นแต่ว่าในเอ่อไม่ได้ทรงพระอิทธิพลเพิ่มเติมเข้าไปให้ให้ให้พลิกผัน character ตัวละครนะคะแต่ว่าก็ทำให้ให้มีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็เอ่ออีเหนาตัวบุคลิกของอีเหนาเนี่ยเป็นคนที่มีวาจาเป็นเอกนะคะที่ผูกใจสตรีคนอ่านเนี่ยก็ก็จะรู้สึกแม้ว่าจะหมั่นไส้แต่ก็จับใจอ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับอ่าเราอ่าผ่านจากบทละครในนะครับซึ่งจะเป็นบทละครรำงามๆนะครับเราจะไปต่อกันที่บทละครนอกครับโดยพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องที่เด่นๆเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องไกรทองครับ
อือฮึ
นะครับอ่าเรื่องไกรทองที่เป็นบทละครนอกเนี่ยครับมีความโดดเด่นแตกต่างจากบทละครในอย่างอิเหนาอย่างไรบ้างครับ
คือถ้า ถ้าไกรทองเนี่ยทรงพระราชนิพนธ์ไว้แค่ สอง ตอนนะคะ จะเป็นตอนที่ เอ่อ นางวิมาลาตามไกรทองออกมาจากถ้ำ กับตอนที่นางวิมาลาเนี่ยกลับ กลับลงถ้ำไปนะคะ ตอนอื่นไม่ได้ทรงเลือกมาพระราชนิพนธ์ด้วย เอ่อ การที่เลือกมาเฉพาะ สอง ตอนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นตอนที่เล่นแล้วสนุกนะคะ แสดงสนุกก็คือพระราชนิพนธ์เพื่อการแสดงจริงๆนะคะ ถามว่าต่างจากบทละครนอกเรื่องอื่นๆ คือหมายถึงของชาวบ้านใช่ไหมคะ
อ่าใช่อ่าและต่างจากชาวบ้านอย่างไรครับในความที่เป็นของหลวง
อะฮะ ค่ะๆ ก็คือละครนอกของหลวงกับของชาวบ้านเนี่ย คือบางคนจะบอกว่าละครนอกเนี่ยจะต้องด่ากัน ตบกัน ตีกัน แต่ว่ามันก็มีคำว่าของหลวงกับของชาวบ้านด้วยนะคะ คือ เอ่อ ละครนอกของหลวงเนี่ยจะเป็นแต่งเพื่อให้ผู้มีบรรดาศักดิ์แสดงนะคะ ก็ แล้วก็จะมีความประณีต ถ้าเป็นละครนอกชาวบ้านเนี่ย สมมุติว่า เอ่อ บทแต่งตัวคือบทบรรยายเนี่ยจะค่อนข้างรวบรัดนะคะ อย่างเช่น แต่งองค์ทรงเครื่องอร่ามเรืองดังแขไขเหาะไปในทันทีสมมุตินะคะ ก็คือสั้น แต่ว่าถ้าเป็นของ เอ่อ บทพระราชนิพนธ์เนี่ยจะต้องมีบทบรรยาย มีการใช้ภาษาที่ประณีตนะคะ สามารถใช้กระบวนรำได้ แล้วก็คือจะมีความประณีตขึ้นทั้ง เอ่อ ภาษากระบวนรำ แล้วก็มีความ เอ่อ ละมุนละไมขึ้นที่มันจะมีคำว่าทางในกับทางนอกนะคะ ดนตรีทาง เอ่อ การแสดงทางในกับทางนอก ทางในเนี่ยพวกดนตรีก็จะมีความละมุน ความนุ่มกว่านะคะ ทางนอกเนี่ยก็จะ เอ่อ แบบชาวบ้านน่ะกระชับขึ้นนะคะ ค่ะ
ครับนอกจากที่จะทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกที่เป็นอ่าสิ่งที่คล้ายๆกับชาวบ้านเล่นนะครับยังทรงพระราชนิพนธ์กลอนนะครับกลอนเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนไว้ด้วยนะครับหลายตอนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีตอนที่ เอ่อ พลายแก้วเป็นชู้กับนางพิม พลายแก้วได้นางแก้วกิริยา
อืม
อีกตอนหนึ่งตอน เอ่อ ที่ เอ่อ ขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้าง แล้วก็พานางพิมหนี จะเห็นว่าเป็นตอนที่ เอ่อ มีสีสัน มีความสนุกแล้วค่ะ
ค่ะมีความสนุกในตอนบทพระราชนิพนธ์จริง ๆ ค่ะเนี่ย
ค่ะแล้วก็จะมีการนำมาแสดงนะคะ เอ่อ บทกลอนที่ ที่ในนั้นเนี่ย คนจะประทับใจหลายตอน แต่อย่างตอนที่พลายแก้วเนี่ย คือเป็นคนเจ้าสมบัติสำนวน บอกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เอ่อ เจ้าลืมนอนซ่อนทุ่มซ่อนพุ่มกระทุ่มต่ำเด็ดใบบอนช้อนน้ำที่ไร่ฝ้ายพี่เคี้ยวหมากเจ้าอยากพี่ยังคายแขนซ้ายคอดแล้วพนุนนอนแบบว่า จะมาเกี้ยวผู้หญิงแบบให้ให้ตกหลุมรักตัวเองเนี่ยก็แบบรื้อฟื้นพูดเพราะซะอย่างนี้เลยนะคะทีนี้คนคนถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็จะงงพี่เคี้ยวหมากเจ้าอยากพี่ยังคายอุ้ยกล้ากินหมากต่อกันเลยแต่ว่าใน คติของคนโบราณเนี่ยเอ่อการกินหมากเนี่ย จากจากเอ่อที่ผู้หญิงกินไว้แล้วหรือผู้ชายกินแล้วกินต่อเนี่ยมันเหมือนกับการที่ได้เอ่อจุมพิตกันนะคะเป็นเป็นความที่ซาบซึ้งแบบแบบโบราณนะคะเอ่ออันนี้พอขุนแผนพูดอย่างเงี้ย นางวันทองก็ตอบประมาณว่าจะจับมือถือแขนก็แสนเจ็บ สะกิดเล็บเลือดเหยาะออกเผาะผอยอุ้ยฟังแล้วแบบ โอ้เขารักกันแรงนะเหตุนี้ทำให้บางทีขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นหนังสือต้องห้ามสำหรับผู้หญิงในสมัยก่อนแต่ว่าสามตอนของที่เป็นบทพระราชนิพนธ์เนี่ยมันจะมีสำนวนภาษาจะมีสำนวนภาษาที่ไพเราะหวานนะคะหวานด้วยความรักแล้วก็สนุกนะคะ
นะครับ นอกจากอ่าพระราชนิพนธ์บทละครอ๋อขออภัยครับบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนแล้วนะครับอ่าพระราชนิพนธ์เรื่องเด่นอีกเรื่องที่เราท่านหลายๆคนน่าจะได้เรียนในสมัย มัธยมนะครับคือกาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน นะครับ
ค่ะ เอ่อกาบเหชมเครื่องคาวหวานจริงๆน่าจะเป็นวัฒนธรรมการกินจะสะท้อนนั้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นวรรณกรรมแห่งความรักนะคะเอ่อทรงแสดงถึงความรักที่ความผูกพันที่มีต่อตอนนั้นคือเจ้าฟ้าบุญรอดซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระศรีสุริเยนทรานะคะ สุริเยนทรา
อ่าบรมราชินีครับ
บรมราชินีค่ะประทานโทษค่ะนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยทรงรักใคร่กันนะคะแล้วก็พอพอได้ อภิเษกสมรสแล้วก็ก็รับมาเป็นพระมเหสีเนี่ยทรงดูแลการเสวยของพ่อสวามีแล้วก็จะเหมือนสะท้อนวัฒนธรรมการกินนะคะ แม้ว่าเราจะยอมรับว่าเป็นเป็นบทพระราชนิพนธ์ที่ทรงกล่าวถึง เจ้าฟ้าบุญรอดณขณะนั้นซึ่งเจ้าฟ้าบุญรอดเนี่ยต่อมาก็คือ พระราชมารดาของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในมันจะมีบทกลอนอยู่บทหนึ่งที่ที่ขออนุญาตที่ยกด้วยเนี่ยที่บอกว่าสายหยุดพุทธจีบจีนเจ้ามีศีลพี่มีศักดิ์ทั้งวังเขาชังนักแต่พี่รักเจ้าคนเดียว อันนี้ถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องโครงกระดูกในตู้เนี่ยจะเห็นว่าคุณชายคึกฤทธิ์เนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านจะบอกว่าอันนี้หมายถึงเจ้าจอมมารดาอัมพาซึ่งเอ่อจะเป็นทายาทของพระอินทอากรนะคะมีเชื้อสายจีนท่านมาจากเมืองจีนตอนที่ท่านอายุแปดขวบนะคะแล้วก็มาเป็นนางรำนะคะเอ่อเป็นนางละครในก็เลยจะมีชื่อเอ่ ออัมพากัญจนาแสดงเป็นตัวกัญจนาเนี่ยค่ะนะคะก็จะเป็นลักษณะการแสดงถึงความรักบทละครที่กาพย์ที่กล่าวถึงความรักแล้วก็แสดงถึงความประณีตของวัฒนกับวัฒนธรรมการกินอยู่ของคนไทยในขณะเดียวกันเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญของบ้านเมืองด้วยมีการติดต่อทางการค้ากับใครเพราะในเรื่องเนี่ยพูดถึงน้ำปลาญี่ปุ่นพูดถึงขนมที่มาจากต่างชาติขนมมัสกอตขนมลาเตียงนะคะหลายอย่างนะคะบอกทำให้เห็นว่าเออความเจริญของบ้านเมืองเนี่ยทำให้เอ่อมีทั้งความประณีตทั้งวัฒนธรรมการกินทางการค้าก็มีการติดต่อกับต่างชาติด้วยค่ะ
ครับอ่าหลังจากที่เราได้ฟังพระราชนิพนธ์นะครับของรัชกาลที่สองไปแล้วหลายเรื่องก็จะเห็นอ่าลักษณะพระราชนิพนธ์ของท่านว่ามีความโรแมนติกนะครับทั้งในอ่าบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนแล้วก็กาพย์เหชมเครื่องคาวหวานนะครับอ่าในโอกาสช่วงท้ายครับจะขออนุญาตท่านผู้เชี่ยวชาญถามว่าแล้วจริงๆแล้วในภาพรวมของพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สองครับ มีลักษณะเด่นมีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมปัจจุบันครับ
อืมถ้าสังคมปัจจุบันนะคะคือต้องบอกว่าวรรณคดีเนี่ยเป็นวรรณคดีมรดกของเป็นเป็นมรดกของชาติคือหลายคนบอกว่าวรรณคดีเนี่ยเป็นเรื่องล้าสมัยแต่ว่าสมมุติว่าเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยพงศาวดารจดหมายเหตุเนี่ยมันจะบอกภาพรวมของสังคมเอ่อน้ำปีนี้น้ำมากนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเราดูวรรณคดีด้วยเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่ลงลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยวรรณคดีกับประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นโคมไฟที่ส่องทางซึ่งกันและกัน
อืม
อ่านแล้วเนี่ยทำให้เรารู้จักบ้านเมืองประวัติศาสตร์บ้านเมืองในอดีตเนี่ยชัดเจนขึ้นเป็นเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบนะคะอย่างตอนณณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่จะจัดพระราชพิธีต่างๆอย่างเช่นงานพระเมรุเนี่ยหนังสือที่ใช้เป็นคู่มือในการจัดพระราชพิธีเนี่ยก็คืออีเหนาซึ่งจะมีรายละเอียดเรื่องพระเมรุเราจะมีพระเมรุของกรุงกุเรปันเมืองเมืองหมันหยาเนี่ยนะคะเมืองดาหลังนะคะที่ทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อลำดับพิธีเนี่ยคืออย่างไรเพราะว่าลำดับพิธีที่ปรากฏในนั้นเนี่ยไม่ใช่พิธีของชวาแต่เป็นพิธีของไทยในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวรรณคดียังมีคุณค่าอยู่ค่ะ
ครับนอกจากอ่าจะทรงพระนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์แล้วครับยังทรงพระนิพนธ์บทพากย์โขนไว้อีกหลายตอนเหมือนกันครับอยากจะถามว่ามีตอนไหนที่สำคัญๆที่เราคุ้นๆกันบ้างไหมครับ
เอ่อทรงพระราชนิพนธ์ไว้ทั้งหมดสี่ตอนด้วยกันนะคะก็จะมีนางลอยนะคะนาคบาศพรหมาสและช้างเอราวัณนะคะบทที่คุ้นๆก็ต้องนี่เลยค่ะเอ่อช้างพรหมาสหรือว่าเออประทานโทษค่ะช้างเอราวัณหรือที่เรียกว่าบทเอราวัณบทพากย์เอราวัณที่ขึ้นต้นว่าอินทรชิตบิดเบือนกายินเหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณนะคะแล้วก็ ทรงบรรยายไว้ละเอียดมาก ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขันเผือกผ่องผิวพรรณสีสังสะอาดโอฬาร อันนี้สำคัญมาก คือปกติช้างเผือกคนจะคิดว่าสีขาว แต่ทรงบรรยายว่าสีสังสะอาดโอฬาร คือสีเหมือนหอยสังเป็นขาวอมชมพู ไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ย จะเห็นเลยว่าระบายสีไว้เป็นสีขาวอมชมพูจริงๆนะคะ แล้วก็จะบรรยายไว้ทรงบรรยายไว้ละเอียดเลยว่า สามสิบสามเศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตน์รูจี งาหนึ่งเจ็ดบกธรณี สระหนึ่งย่อมมีเจ็ดกออุบลบันดาลนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในสระหนึ่งเนี่ยมีกอบัวเจ็ดเจ็ดกอ กอหนึ่งมีดอกบัวเจ็ดดอก ดอกหนึ่งมีเจ็ดกลีบ แต่ละกลีบมีนางฟ้าเจ็ดองค์ นางฟ้าเจ็ดองค์เนี่ยแต่ละองค์มีเอ่อคนรับใช้อีกเจ็ดคน แล้วก็ระบำ ทรงบรรยายให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะคะ มโหฬารของช้างเอราวัณ โดยไม่มีคำว่ายิ่งใหญ่เลยแม้แต่คำเดียว และบทพระราชนิพนธ์ทุกเรื่องของพระองค์รวมทั้งบทพากย์ด้วยเนี่ย เราจะเห็นว่า ทรงใช้คำทุกคำเนี่ยมีพลังและมีความหมายทั้งสิ้น ไม่มีสัมผัสอย่างที่เราเรียกว่าอาเกอร์ คือกลอนบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่า อย่างนั้นหนาอย่างนี้นะจะไม่มีคำที่เร่หาสัมผัส ทุกคำที่ทรงใช้มีความหมายหมด แล้วก็มีพลังด้วยนะคะ บทพากย์เอราวัณเนี่ยเออเป็นบทพากย์ที่ดิฉันชอบมากนะคะ จับใจค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้รับความรู้นะคะในพระปรีชาอัจฉริยภาพนะคะพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในด้านวรรณกรรมนะคะในเรื่องต่างๆที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ค่ะวันนี้ค่ะทางรายการต้องขอขอบคุณนะคะคุณดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะนักอักษรศาสตร์เชี่ยวชาญภาษาและวรรณกรรมและคุณประเมศอภัยฤทธิรงค์นักอักษรศาสตร์ปฏิบัติการสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ที่มาเป็นผู้ไขความรู้และให้ข้อมูลในตอนพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะสามารถรับชมย้อนหลังนะคะได้ทาง YouTube Channel กรมศิลปากรรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเราไปดูกันนะคะว่ามีหนังสืออะไรใหม่ๆที่น่าอ่านมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันบ้างค่ะกับช่วงหนังสือดีน่าอ่านนะคะสำหรับในตอนต่อไปรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์จะนำเสนอในตอนการให้บริการสำเนาจดหมายเหตุของสำนักจดหมายเหตุแห่งชาติค่ะวิทยากรที่จะให้ความรู้นะคะก็จะเป็นนักวิชาการจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติค่ะ โดยเราจะพูดคุยกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ทาง Facebook Live กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม และกลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากรค่ะ โดยสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางกรมศิลปากร Channel เพื่อติดตามรับข่าวสารนะคะ และเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านวิทยากรสองท่านและดิฉันต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ ในช่วงหนังสือดีน่าอ่าน วันนี้เมย์มีหนังสือมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน เล่มนี้เลยค่ะ ตู้ลายทองภาคสอง สมัยรัตนโกสินทร์เล่มที่หนึ่ง ของสำนักหอสมุดแห่งชาติ ตู้ลายทอง ตู้ไทยโบราณที่ใช้เก็บหนังสือและพระคัมภีร์ต่างๆ ภายนอกมีการลงรักปิดทองประดับตกแต่งเป็นลวดลายอันวิจิตร โดยภูมิปัญญาของช่างศิลปะไทย เป็นหนังสือที่ได้รับกลับมาตีพิมพ์อีกครั้งในรอบ สี่สิบ ปีหนังสือตู้ลายทองภาคสอง สมัยรัตนโกสินทร์เล่มที่หนึ่ง มีเนื้อหาว่าด้วย ตู้ลายทองที่เป็นฝีมือช่างสมัยรัตนโกสินทร์เลขที่กทหนึ่ง ถึงกทห้าสิบ ที่อยู่ในความดูแลของสำนักหอสมุดแห่งชาติ และสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร มีภาพประกอบพร้อมทะเบียน ประวัติ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตู้ อาทิ รูปลักษณะ ขนาด สภาพ ฝีมือช่าง ประวัติ ตลอดถึงเรื่องราวประกอบลวดลายศิลปะไทย รวมทั้งให้คำอธิบายต่างๆภายในเล่มค่ะ หนังสือตู้ลายทองเล่มนี้ นอกจากความสวยงามของภาพและรูปเล่มแล้ว ยังเป็นประโยชน์ในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอารยธรรม และความเจริญของไทยในด้านอักษรศาสตร์และประศิลปะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับศิลปะลายไทยและการประดิษฐ์ลายรดน้ำ มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ หน้า ปกแข็งจัดพิมพ์สีสีทั้งเล่ม ราคาเพียง เจ็ดร้อย บาท ผู้ใดที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือกรมศิลปากรอาคารเทเวศร์ ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง bookshop dot finearts dot go dot th นอกจากนี้เพื่อนๆยังติดตามข่าวสารต่างๆของหนังสือกรมศิลปากรได้ที่ Facebook Fanpage ศูนย์หนังสือกรมศิลปากรได้อีกช่องทางนะคะ ในวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วฝากเพื่อนๆมาติดตามกันต่อในครั้งหน้าว่าเมย์จะนำหนังสือเล่มใดมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอีก และฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ